มึงพากูมาร้านสั่งนี่ด็อกเตอร์
ร้านนี้นะเพิ่มเปิดใหม่ เขาเจ้าว่าเซฟนะ import มาจากแถวยุโรปเลยนะเว้ย ร้านนี้เนี่ยบ่ได้กินกันง่ายๆนี่ต้องจองคิวกันข้ามปีกว่าจะได้กินนะ
ปานพุ่นนี้
เมียน
แล้วมันสั่งแนวใดนี่ใส่เมนูคือบ่มีเพียง แม่นไผคือบ่มีไผมารับออเดอร์เลยนี่คือ ดิ้นเบิดดินี่
ก่อนที่คุณจะกินข้าวร้านนี้ คุณต้องดูดวงก่อน ว่าดวงคุณจะเลือกกินอะไร เลือกไพ่มาหนึ่งใบ
มึงก็หยิบนะแม่โจ
สั่งกินโลดบ่ได้อีกเดี๋ยวนี้กูหิวข้าวที่เดี๋ยวนี้นะมันก็กินยากแต่เดี๋ยวนี้
ฮะเออนะมึงก็หยิบอะไรนี่ นั่นแหละ
คุณเป็นคนร้อนรน ไม่นิ่ง ไม่เย็นเพราะฉะนั้นแล้ว คุณต้องกินเนื้อย่างเย็น
กูอุตส่าห์ว่าได้กินแนวฮ้อนๆนี่โอ้
ถ้าเกิดคุณได้กินเนื้อย่างเย็นแล้วคุณทำอะไรก็จะง่ายขึ้นไม่ยากเย็นเพราะคุณได้กินฝีมือจากเชฟระดับโลกส่วนคุณช่วงนี้เสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน คุณต้องงดของหวานดังนั้นคุณต้องกินปลาเค็ม
สับปลาเค็มนี่
หยุดก่อน มันไม่ใช่ปลาเค็มธรรมดาแต่มันคือปลาเค็มเค็มที่ถูกรังสรรค์โดยเชฟระดับโลกรับรองว่าคุณกินไปคุณจะติดเชื้อแน่นอน ไม่ต้องตกใจเชื้อนี้ไม่เป็นอันตรายต่อคุณ
แล้วไปซะ
ส่วนเครื่องดื่มที่คุณจะได้ทานคือน้ำประปาปั่นจากนี้ลูกค้ารออาหารสักครู่นะคะ
กินยากกินช้าอีดีเนาะร้านนี้เนาะ
บอกแล้วร้านนี้บ่ธรรมดา
โอ้ จ้า
อาหารทางร้านเราต้องทำพิธีบูชาก่อนถึงจะทานได้ครับ
บ่ได้กินง่ายกูเบิ่งแล้ว กูหิวข้าวดิเลยนะ ใส่นะบิดเร็ว
มันก็ใจเย็นแล้วล่ะเพื่อน
แต่จุดโคกนี่ก็ไปได้3 ชั่วโมงนึง ใจเย็นเกิน เทื่อหนามึง พาไปร้านเร็วๆกว่านี้เด้อ
ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 3:09 น.เป็นฤกษ์งามยามดีขอเชิญพระอาจารย์ทั้งสองท่านมาทำพิธีเจ้าค่ะ
พระอาจารย์นะนี่
ขอให้ผู้ที่
อย่างวะ เป็นเนาะ
เป็น
ขอให้ผู้ที่ได้ทานจงมีแต่ความเจริญอาหารเจริญจิตใจเจริญสติและเจริญปัญญา ขอให้ผู้ที่ได้ทานจงมีแต่ความอร่อยอร่อย อร่อยด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ และสาลา
พิธีรีตองนี่ดิ
ถ่าสิกูว่ามีขั้นตอนมันอยู่
มาแล้ว จักอันใดขี่ทูบจักอันใดพริกไทยดำเนาะ
เฮ้ยปนๆกันไปเพื่อน
เดี๋ยว พนมมือก่อน
ว่าตามเด้อ
ยังบ่เลี้ยวอยู่คนนี้
เออไปตามขั้นตอน
แคลเซียมพุทโธ
แคลเซียม
พุทโธ
ธัมโมคาร์โบไฮเดรต
ธัมโมคาร์โบไฮเดรต
สังโคโปรตีน
สังโคโปรตีน
ไม่ว่าจะกินโปรหรือกินลีน
ไม่ว่าจะกิน
โปหรือกินลีน
ก็กินคีนได้เหมือนกัน
ก็กิน
คีนได้เหมือนกัน
สาลาย
เป็นหยังวะ
อ่ะกินได้ เดี๋ยวแต่ก่อนสิกินเขามีเชฟมาแนะนำวิธีการกินก่อน
ยังน่ะแนะนำอีกของข่อยกินเลยบ่ได้หอนี้
ใจเย็นนั่นแหละเพื่อน
เชิญครับ
ตามขั้นตอนเพื่อนมันก็ใจเย็นดี
ก่อนอื่นผมต้องขอแนะนำตัวเป็นภาษาฝรั่งเศสก่อน Bonjour ก่อนที่ผมจะเป็นเชฟระดับโลกผมเคยเป็นเชฟระดับประเทศมาก่อนผมเป็นอาชีพที่สุจริตเป็นอาชีพที่ผมภูมิใจมากๆอาชีพเชฟเนี่ยทำให้ผมได้ไปทำอาหารให้คนกินทั่วทีปทั่วแดนทั่วโลกเป็นอาชีพที่ทรงเกียรติผมมีความภูมิใจกับอาชีพนี้มากๆอาชีพเชฟเนี่ยผมฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กๆน้อยๆหัดทำนิดๆน้อยๆตรงนี้นั้นไปคนเดียวแบบผมเก่งขึ้นมาแบบเก่งอีหลีทำอาหารมาแล้วกว่า 20-30 ประเทศ
โจ
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งนอน
มึงอย่าเฝ้านอนให้มึงนั้นลุกขึ้นมาก่อน
ง่วงเลยถ่าดนจักว่าเพียงเลยว่าบ่แล้วคือ
ผมยังอธิบายไม่จบ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวคุณ
ชื่อโจครับ
คุณโจ
ไม่ใช่โจ โจครับ
โจ
บ่แม่นโจ โจ
โจ
โจบ่แม่น โจกับบ่แม่น
โจ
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 โจไหมเข้าใจอยู่ฮอโจนะ understand
โอเค yes โจ
โจไหมโอ้ มันอย่างนี้
อ่ะโอเคโอเคเนื้อของคุณโจเป็นเนื้อวัวกี้จากประเทศลาวส่วนใหญ่เขาจะได้เอดกันแต่ผมจะได้แจ็คแมงคิงแทนเพื่อให้เนื้อได้สมบูรณ์แบบที่สุดเนื้อส่วนแถวแรกให้จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดส่วนแถวที่สองจิ้มกับน้ำจิ้มดำส่วนแถวที่สามจิ้มน้ำจิ้มพิเศษจากทางร้าน ส่วนแถวที่สี่ให้กินก่อนเลยไม่ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มอะไรผมแนะนำให้กิน นี่แล้วค่อยมากินตัวนี้แล้วค่อยมากินแถวนี้ ส่วนแถวนี้อย่าเพิ่งกินข้ามมากินแถวนี้ก่อนเอาส่วนนี้มากินกับส่วนนี้ส่วนนี้แล้วก็กินส่วนนี้กินส่วนนี้แล้วมากินส่วนนี้ส่วนนี้อย่าเพิ่งกินและที่สำคัญคุณห้ามจิ้มน้ำจิ้มผิดแถวเด็ดขาด ไม่งั้นคุณจะตาย ตายเสร็จมากองดอง
กูต้องได้จดอยู่หอนี้ด็อกเตอร์
ตามขั้นตอน
ส่วนคุณ professor
ด็อกเตอร์ครับ
อ๋อคุณปั้นข้าวเหนียวแน่นๆจำเป๊ะลงไปแล้วคุณยัดเข้าปาก แค่นี้
โอเคครับ
เสิร์ฟสเต็กได้เลย
เป็นไดเพื่อนเด็ดผู้นี้นะจับเจือแห้ง
กินง่ายเนาะของมึงเนาะ
ไปกินกินกิน จำใส่รถด้วยเนาะเพื่อนบอกกูเนาะ ว้า
แถวที่สองจิ้มกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มดำ
เฮ้ย โจ ไม่ได้แล้วตัดหนังแล้วนี่
ได้ 60% นะนี่ล่ะบ่เกินเดือนนี้ล่ะกูวะเขาเดียวกันแล้วรับรองได้เบิ่ง ชิบหายแล้วกูผัดยิบมาแต่แถวใดบานในตอนนี้
ชิบหายอีหลีบานี่โอ้
กูน่ะจิ้มตัวใดเนาะบานนี่ด็อกเตอร์
มึง คิดดีๆก่อนว่ามึงยิบมาจากแถวไหนมึงคิดเบิ่งก่อน
คิดบอกเลยว่ะเฮ้ยเอ้ย
เอาได้ไหนต่อบานี่
เฮ้ยเด็กเสิร์ฟ เฮ้ยน้องน้อง น้อง
ว่ายังไงครับคุณลูกค้า
พอดีพี่ไม่แน่ใจว่าไอ้ตอนนี้นะมันหยิบมาจากแถวไหนนะมันก็เลยไม่แน่ใจว่าจะต้องจ้ำจิ้ม น้ำจิ้มตัวไหนนะอันนี้ผม พอจะรู้ไหม
ชิบหายแล้ว ลูกค้าลอง คิดดูดีๆก่อนครับว่ามันมาจากแถวไหนเดี๋ยวลองคิดดูก่อน
จำไม่ได้เลยครับแถวไหนวะแถวใส่โอ้มีเห็นนะแถวไหนวะ
เอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมตามเชฟมาดูให้ท่านน่าจะรู้ว่าคุณลูกค้าเอามาจากแถวไหน
โอ้ ดีดีดี
สักครู่ครับ
ได้ย้อน
มีปัญหาอะไรเลยครับ
พอดีลูกค้าท่านนี้เขาลืมครับว่าคีบเนื้อมาจากแถวไหนครับก็เลยว่าจะให้เชฟดูให้อีกรอบครับให้มั่นใจก่อนจะจิ้มน้ำจิ้ม
นาย ผมขอดูหน่อยสิ
คือเหิงแถววะย้ำใดน่ะเลี้ยวนี่อันข่อยหิวเลยนะย้ำใดเจ้าน่ะเห็ดแล้วนี่
ใจเย็นๆหน่อยสิ ใครบอกให้คุณเริ่ม
เจ้าเป็นเซฟภาษาอะไรเนี่ยเจ้าสำนี่เจ้าเบิ่งบอกว่ามันเป็นเนื้อตอนใด สั้นๆละข่อยกินสวอนเดอร์ซะตอนนั้นนั่นไปแล้วจังกินที่รังก็ได้แล้วข่อยกินตอนนี้ก่อนสั้น
เดี๋ยว ผมคิดออกแล้วมันจะทำยังไงดี
ยูวา ทอเวย
ขยับซ้ายหน่อยหนึ่ง ไม่ใช่คุณขยับกล้องมุมกล้องถอยหน่อย ซูมเข้าไปซูม
เขาคีบมาจากแถวที่หนึ่งครับ
โอ้
โอ้แถวที่หนึ่ง
แถวที่หนึ่ง
น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะใช่ไหมเชฟ
มี
ใช่
ไป หิวเขา โอ้ยเกือบบ่ได้กินเนาะด็อกเตอร์เนาะห้าคู่อะน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เอง แซ่บเนื้อย่างเย็นนี่ตั้งกินยากกินเย็นนี่ลีกินยากกินซาแฮงวางหันมึงถามสั่งกูก่อนด็อกเตอร์
อ๋อกูจะถามว่าสบายดีบอสช่วงนี้ไปได้ไหนแล้วตัดหนังนะ
กับ 60% นะนี่น่าแล้วเลยนี่นะกูตอบมึงไปแล้วหรือเปล่าวะ
นะ
อ๋อแต่มันก็ยังเหลือพวกต้องเกรดซีอีกเกรดซีนี่กูก็เกรดเองนะยังเหลือเห็ดซาวอีกเห็ดซาวกูก็ต้องเห็ดเองอีกซาวประกอบกูดิบ่ได้แม่นซาวแบบธรรมดาที่เป็นซาวปลากรอบนะมันค่อนข้างจะอลังการนะกูอยากเห็ดเทียบเท่ากับฮอลลีวูดได้เลยนะเป็นได้เก่งแล้ววะเตงด็อกเตอร์เก่งนี่ดีเตงนี่ผลึกคนนี่เป็นพระเอกเองพร้อมกำกับเองพร้อมผลึกฮะสุดยอดดี ตอนนี้กูคีบมาแต่แถวได้อีกบานนึง กูลืมหมดด็อกเตอร์
มึงลืมอีกแล้วฮะโอ้โหโจ
คุณหยิบมาจากแถวที่สองครับ
แถวที่สองน้ำจิ้มสักก่อนแถวที่สอง
น้ำจิ้มดำ
อ๋อโอเค
คุณก็ตั้งใจกินหน่อยสิ อย่ามัวแต่คุยกัน
ครับขอโทษครับ
กินยังมีสติหน่อย
ขอโทษครับขอโทษรบกวนครับ กูว่าแล้วต้องเป็นน้ำจิ้มจากทางร้านมันอยู่แถวที่สามมาคุยกันฮอนเรื่องเพียงระวังพระเอกเนาะหลังจากกูเป็นพระเอกวะบานนี้นะกูก็มีความฝันเลยว่ากูต้องปล่อยอัลบั้มว่ากูต้องเฮ็ดเพลงนะ
โอ้เฮ็ดเพลง
กูเลยเป็นนักร้องไงกูคีบมาแต่แถวใดบานนี่
อีกแล้วโหโจ รอบสามแล้วเพื่อน
มึงเห็นอยู่แล้วว่าหันกูจีบแถวใดมึงเห็นมึงเบิ่งไหนไหมเนี่ยกูคีบมึงก็เบิ่งซอยกูนะ
ของมึงกินกูได้ไปเบิ่งอะไรกูกินของกูอยู่
ฮะ นั่นนี่นะมันเลยลบไปเบิ่งใหม่แล้ววะ ไปพากูไปเบิ่งกล้องอีกรอบเนี่ย
ไปสามรอบแล้วโอ้ ตั้งยากเลยนะโอ้